สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้แค่ สาม สีนะคะ แล้วมาทำให้เป็น สิบสอง สีค่ะ จะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมีกระดาษร้อยปอนด์ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกระดาษร้อยปอนด์นะคะ ส่วนสีที่เราใช้นะคะ เป็นสีโปสเตอร์ เราจะใช้แค่ สาม สีเท่านั้นค่ะ ก็คือสีแดง สีเหลือง และก็สีน้ำเงินค่ะ ถ้าไม่มีสีโปสเตอร์นะคะ เราสามารถใช้สีน้ำ หรือว่าสีอะคริลิกแทนได้ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือพู่กันค่ะ พู่กันนะคะ มันจะมีเบอร์เขียนไว้ค่ะ เราสามารถเลือกเบอร์ให้ตรงกับความต้องการของเราได้เลยนะคะ แล้วก็มีดินสอยางลบไม้บรรทัดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำวงจรสีกันเลยนะคะ เรานำอะไรก็ได้นะคะ มาสร้างเป็นวงกลมนะคะ จะเป็นวงเวียนหรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นวงกลมก็ได้นะคะ แล้วเราก็วาดวงกลมลงไปค่ะ เราจะวาดวงกลมด้วยกันสองวงนะคะ ก็คือวงเล็กกับวงใหญ่ค่ะ ตามตัวอย่างอันนี้เลยนะคะ เราจะขึ้นโครงวงกลมนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำวงจรสี เราจะได้เข้าใจสีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนกระดาษนะคะ เราสามารถใช้เทปกาวย่นค่ะ ในการยึดกระดาษให้ติดกับแผ่นรองกระดาษนะคะ เราจะใช้เทปกาวย่นนะคะ ยึดกระดาษไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดมาวาดวงจรสีค่ะ วาดตามตัวอย่างกันเลยนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาลงสีกันค่ะ โดยสีที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้แค่สามสีเท่านั้นค่ะ เราจะระบายแม่สีสามสีลงไปในสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นเราจะดึงขึ้นไปตรงวงจรสีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำแม่สีมาผสมกันค่ะ จะเริ่มจากสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ เราจะผสมสีน้ำเงินกับสีแดงในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ เราจะระบายสีที่เราได้นะคะ ลงไประหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินค่ะ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะดึงขึ้นไปตรงวงล้อสีค่ะ สีที่เราผสมได้นะคะคือสีขั้นที่สองค่ะ สีแรกที่เราผสมได้ก็คือสีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะ สีเหลืองกับสีแดงในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ แล้วเราก็ระบายลงไประหว่างสีเหลืองกับสีแดงค่ะ หลังจากนั้นเราจะดึงขึ้นไปบนวงล้อสีเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะเราจะผสมสีเหลืองกับสีน้ำเงินในอัตราส่วนที่เท่าๆกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะระบายลงไประหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นไปตรงวงล้อสีเหมือนเดิมนะคะ สีที่เราได้ก็คือสีเขียวค่ะ สีที่เราได้ในสีขั้นที่สองนะคะ ก็คือสีเขียว สีส้ม และก็สีม่วงค่ะ ต่อไปเราจะมาทำสีขั้นที่สามค่ะ ขั้นที่สามคือสีที่อยู่ติดกันในวงล้อสีนะคะ ในวงจรสีอันนี้ค่ะ เราก็จะนำมาผสมกันเหมือนเดิมในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ อันนี้ก็คือสีส้มกับสีแดงค่ะ มาผสมก็จะได้เป็นสีส้มแดงค่ะ นำสีเหลืองและสีส้มมาผสมกันนะคะ ก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะ นำสีแดงกับสีม่วงมาผสมกัน ก็จะได้เป็นสีม่วงแดงค่ะ ต่อไปนะคะ นำสีน้ำเงินกับสีม่วงมาผสมกัน ก็จะได้เป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ นำสีเขียวกับสีน้ำเงินมาผสมกัน ก็จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ นำสีเขียวและสีเหลืองมาผสมกันก็จะได้เป็นสีเขียวเหลืองค่ะ หรือว่าสีเขียวอ่อนนั่นเองนะคะ สีที่เราผสมกันได้นะคะ เป็นสีขั้นที่สามนะคะ เกิดจากการนำสีขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองที่อยู่ใกล้กันในวงจรสีมาผสมสีกันก็จะเกิดเป็นสีขั้นที่สามค่ะ เรามาทบทวนความรู้กันอีกสักครั้งนะคะ แม่สีที่เราใช้มีสีเหลือง สีน้ำเงิน และก็สีแดงค่ะ สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงก็คือแม่สีนะคะ ต่อไปเหลืองผสมกับน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีเขียวค่ะ สีเหลืองผสมกับสีแดงก็จะกลายเป็นสีส้มค่ะ สีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะกลายเป็นสีม่วงค่ะ เราก็จะดึงสีขึ้นไปอยู่ตรงวงจรสีนะคะ ทั้งสีขั้นที่หนึ่งแล้วก็สีขั้นที่สองเลยนะคะ สีเขียวดึงขึ้นไป สีส้มดึงขึ้นไป สีม่วงดึงขึ้นไปนะคะ เราจะนำสีที่อยู่ใกล้กันในวงจรสีนะคะ มาผสมสีกันก็จะเกิดเป็นสีขั้นที่สามค่ะ สีเหลืองกับสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แบบนี้เลย สีที่อยู่ใกล้กันผสมกันก็จะได้เป็นสีขั้นที่สามค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ